สวัสดีวันหยุดค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุดที่สดใสค่ะ ครึ้มนิดหน่อยนะคะ ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าครัวกันก่อนค่ะ ขอเคลียร์ครัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจัดการครัวเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้แอนจะมาทำหมูตุ๋นเอาไว้กินหลายๆวันกันนะคะ ดูว่าเดี๋ยววันนี้แอนจะทำหมูตุ๋นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวขอเก็บครัวแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำหมูตุ๋นกันนะคะ หมูของแอนจะเป็นหมูสามชั้นล้วนๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าแอนทานคีโตนะคะ ดังนั้นเนื้อสัตว์ของแอนเนี่ยจะติดมันนะคะ หมูตุ๋นนี่จะไม่ได้ปรุงอะไรอะไรเลยนะคะ เพราะว่าแอนจะเอาหมูตุ๋นเก็บเข้าช่องเย็นไว้ เวลาที่เอาออกมาทำอาหารแอนจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการปรุงนานนะคะ ตอนนี้หมูเรายังแข็งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟเพื่อละลายน้ำแข็งนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะตุ๋น เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบแป๊บหนึ่งค่ะ ให้น้ำแข็งละลายนะคะ เอาละค่ะ ละลายน้ำแข็งในเตาไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ละลายแล้วเรียบร้อยพร้อมตุ๋น หม้อตุ๋นของเราวันนี้เป็นหม้อตุ๋นอัดแรงดันนะคะ แอนซื้อมา นานละเหมือนกัน ของซีเกิลนะคะ สะดวกมากเวลาที่ต้อง ทำ อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ให้เปื่อยไวๆนะคะ ประหยัดเวลามากเลย เดี๋ยวมา เอาหมูลงหม้อกันค่ะ หมูก็สดดีนะคะ เปิดฝาได้เลย ข้างในตัวหม้อจะประมาณนี้นะคะ เป็นสแตนเลสทั้งใบนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำก่อน น้ำไม่ต้องมากนะคะ กะว่าให้ท่วมพอดีกับหมูของเรานะคะ หมูแอนวันนี้หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ตั้งบนเตาเลย นี่น้ำประมาณนี้ นี่นะคะ ระดับน้ำแอนไม่ได้ใส่น้ำเยอะเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เดือดช้าค่ะ แล้วก็ใส่หมูของเราลงไป นี่น้ำท่วมหมูพอดีเลย จัดให้เป็นระเบียบนะคะ แอนไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาค่ะ แต่ถ้าจะต้องปรุงเนี่ย เราจะต้องปรุงไปเลยนะคะ เพราะว่าพอปิดฝาแล้วเนี่ยเราจะไม่เปิดอีกแล้วนะคะ หมุนให้เข้าล็อกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปิด ตัวล็อกเลื่อนลงมานะคะ ปรับให้อยู่ที่ระดับสองเลย เนี่ย ถ้าหมุนเข้าล็อกแล้วมันก็จะเลื่อนลงมาล็อกได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนเตาไฟฟ้า พวก induction พวกนี้ส่วนมากบางทีเขาก็จะมีเมนูให้เลือกเนาะว่าจะทำแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันก็เลือกตุ๋นนะคะ แต่เพิ่มความร้อนขึ้นมานิดนึงเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็กด สตาร์ท ได้เลย ตอนนี้ ระดับของวาล์วนิรภัยดันตัวขึ้นมาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าในหม้อแรงดันของเรานั้น เริ่มมีแรงดันมากขึ้นแล้วนะคะ เราจะยังไม่จับเวลาจนกว่าจะมีไอน้ำพุ่งออกมาแบบนี้นะคะ นี่ไอน้ำมันจะพุ่งออกมาทาง วาล์วตัวนี้เลย เป็นเรื่องปกตินะคะ บางรุ่นอาจจะมีเสียงวีดวีดบ้าง บางรุ่นก็จะมีไอน้ำไม่แต่ไม่มีเสียงวีด ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คืออาการปกติของหม้อตุ๋นแรงดันนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาพุ่งไปแบบนี้นะคะ ตอนที่แอนซื้อมาใหม่ๆตลกมาก แอนกลัวมากกับหม้อแรงดันนี้ แอนเห็นน้ำมันพุ่งออกมาแบบนี้ แอนนึกว่ามันจะระเบิดนะคะ ไม่เคยใช้ เป็นอุปกรณ์ครัวที่น่ากลัวมากๆ แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะ เอาละค่ะ ครบเวลาแล้วปิดไฟได้เลย แอนตุ๋นไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่มีไอน้ำพุ่งออกมา เราจะยังเปิดหม้อไม่ได้จนกว่าวาล์วนี้มันจะลดระดับลงนะคะ ถ้าเปิดตอนนี้คือพุ่งแน่นอนค่ะ แรงดันสูงมาก เอาล่ะ วาล์วนิรภัยลดระดับลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดหม้อดูกัน ตอนเปิดระวังไอร้อนของหม้อด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะพุ่งโดนหน้านะคะ อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้ค่ะ เปิดฝานะคะ จะเห็นว่านี่มีไอน้ำพุ่งขึ้นมานิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วหมูตุ๋นของแอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ยังคงสภาพเป็นชิ้นหมูไม่เละนะคะ ถ้าใช้หม้อแรงดันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คนแล้วก็จะไม่มีตะกอนออกมาปนในน้ำซุปมากเท่าไหร่นะคะ เราจะได้น้ำซุปที่ค่อนข้างใสเลยทีเดียวนะคะ แอนจะเก็บหมูพวกนี้นะคะ ไว้ในกล่องแช่เย็นไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปรุงอาหารแบบอื่น บางทีอาจจะผัดพริกแกงหรือเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่เสียเวลาในการเคี่ยวนานๆนะคะ เราจะทำอาหารกินได้รวดเร็วเลยทีเดียว แล้วก็น้ำซุปก็เก็บไว้ปรุงอาหารได้เช่นกันค่ะ นี่สวยงามน่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวตักใส่กล่องเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราถึงจะสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้ แยกน้ำซุปไปอีกถ้วยหนึ่งด้วย
และสำหรับคลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ